สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา รีวิว รางปลูกผักไฮโดรที่เพิ่งทำเสร็จนะผมแล้วก็เพิ่งเอา ต้นกล้าผักไฮโดรลงไปนะผม นี่ครับ ใช้ระยะเวลาทำ ประมาณ 3-4 วันครับ มีท่อทั้งหมด10ท่อครับผม1ท่อนี้ก็คือปลูกได้20ต้นครับผม เพราะฉะนั้นแล้วโต๊ะนี้สามารถปลูกผักไฮโดรได้ทั้งหมด200ต้นนะผม นะครับเรามาดูใกล้ๆครับ อันนี้คือระบบน้ำวนนะผม แต่ละท่อจะมีเมนวาล์วของตัวเองครับผม เพื่อปรับความเบาความแรงของน้ำครับผม ท่อที่ใช้จะเป็นท่อ2 นิ้วครึ่งครับผม นี่จะเป็นผัก นี่ครับ ที่เพิ่งเอาลงเสร็จไปเมื่อกี้เนี่ย จะมีวาล์วตัวสุดท้ายนะผมเอาไว้บล็อกน้ำครับผม ในกรณีที่ ไฟดับ ปั๊มไม่ทำงานครับผมก็จะมีบล็อกวาล์วตัวนี้ออกเพื่อไม่ให้น้ำไหลออกหมดนะผม เอามาดูระบบน้ำวนนะผมอันนี้จะเป็นถังน้ำครับ น้ำจะไหลจากฝั่งโน้นกลับมาที่ถังนะครับ นี่ มีปั๊มตัวหนึ่งครับปั๊มตู้ปลาปั๊มเล็กๆปั๊มน้ำขึ้นไป ตามท่อนี้ครับผม ตามท่อนี้ นี่ครับตามท่อนี้ขึ้นมาแล้วก็ ไปโน่นอีกโต๊ะหนึ่งครับผมยังไม่เสร็จครับผมขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ มาเมนวาล์วนี่ครับผม แล้วก็จะไหลไปฝั่งโน้น จะไหลมาฝั่งนี้ครับ ผ่านวาล์วนี้มาครับผมลงมาข้างล่างนี้ แล้วก็ไหลกลับไปที่ถังนะผม อันนี้ก็คือ ที่เพิ่งทำเสร็จไปครับผม ขาก็ใช้ไม้ยูคานะผม หลังคา ก็เป็นหลังคาใสครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นผัก ที่ทำเสร็จนานแล้วก็ปลูกครับ ก็ พร้อมเก็บเกี่ยวไปแล้วบางโต๊ะนะผมบางโต๊ะก็เพิ่งลงใหม่ครับ นี่ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ